7 คนไทยที่ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำในกัมพูชาขณะนี้เวลาล่วงเลยมากว่า 2 สัปดาห์แล้วก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการต่อสู้คดีในชั้นศาล
ค่ะ ก็โดนจับตัวไปตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็มีการนัดไต่สวนของศาลอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นก็หยุดยาวมา
ครับ
3 วันวันนี้เปิดทำการอีกครั้งนะคะต้องดูความคืบหน้าว่าสุดท้ายแล้วศาลจะนัดไต่สวนเพิ่มเติมไหมตัดสินคดีเมื่อไหร่แล้วก็จะให้ยื่นประกันตัวกันได้เมื่อไหร่นะคะขณะที่ญาติของคนไทยทั้ง
ครับ
7 คนนะคะก็มีการได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมในวันนี้ด้วยนะคะความคืบหน้าล่าสุดจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะติดตามจากทางผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณสันติวิธีพรหมบุตรซึ่งอยู่ที่นั่นแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณอรการคุณพิโพครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้สื่อมวลชนก็ยังคงปักหลักรอความเคลื่อนไหวจากศาลกรุงพนมเปญถึงความชัดเจนในกระบวนการทางกฎหมายว่าต่อจากนี้ไปศาลจะมีการนัดฟังคำตัดสินวันไหนแล้วก็จะมีการให้ประกันตัวหรือไม่แต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนในเรื่องเหล่านี้เลยครับล่าสุดกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติซึ่งนำโดยคุณกรุณใสงามและคณะของคนไทย7คนที่เดินทางมาให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่7คนไทยก็ได้เดินทางไปที่ศาลกรุงพนมเปญเพื่อที่จะรอพบทนายความของคนไทยทั้ง7โดยทั้งหมดก็ได้เตรียมเอกสารที่เกี่ยวกับการถือครองที่ดินของคนไทยที่เคยอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุทหารกัมพูชาจับคนไทยมามอบให้ทนายความเพื่อไว้เป็นแนวทางต่อสู้คดีว่าพื้นที่ดังกล่าวที่คนไทยถูกจับกุมนั้นเป็นพื้นที่ของคนไทยแต่เดิมแต่ว่าตอนนี้ถูกยึดครองโดยกัมพูชาและพื้นที่ตรงนั้นทาง กลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติก็พยายามที่จะให้ข้อมูลกับทนายความว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าเป็นดินแดนของใครฉะนั้น ก็ไม่ควรจะอยู่ภายใต้เขตอำนาจศาลของไทยคือจะไม่สามารถดำเนินคดีกับคนไทยทั้ง7ได้อันนี้เป็นสิ่งที่กลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติจะนำเป็นข้อมูลให้กับทนายความเพื่อจะนำไปต่อสู้คดีหรือว่านำไปยื่นเรื่องให้ศาลกรุงพนมเปญ ยกคำร้องในคดีที่อัยการส่งมาพิจารณาไต่สวนนะครับทั้งนี้เมื่อเช้านี้ก็พบว่าหนึ่งในทนายความของคนไทยคือนายรั้วโอนได้เดินทางเข้าไปที่ศาลแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้พบกับกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติเพราะว่ากลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติเขาเดินทางทีหลังก็เลยคลาดเคลื่อนกันไปและก็มีรายงานว่าในช่วงบ่ายนี้ทนายความคนนี้คือคุณรั้วโอนจะเดินทางมาที่ศาลอีกครั้งซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการมาติดต่อเรื่องของการประกันตัวซึ่งในช่วงบ่ายคาดว่าทั้งกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติและคุณรั้วโอนคงจะได้เจอกันเป็นครั้งแรกหลังจากที่พวกเขาเดินทางมาเมื่อวานนี้ครับและก็ส่วนที่เรือนจำเปรยซอก็มีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเกิดขึ้นอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งก็คือ ญาติของคนไทย3คนที่ถูกจับกุมอยู่ในเรือนจำเปรยซอก็คือคุณญาติของคุณวีระสมความคิดญาติของคุณนฤมลชีววัฒนาและคุณราตรีไพพัฒนพิบูลก็ได้เดินทางมาเยี่ยมทั้ง3คนโดยมารถ2คันมีรถของเจ้าที่สถานทูตไทยนำขบวนมาแล้วก็เป็นรถตู้ของกลุ่มญาติคนไทยโดยที่เรือนจำเปรยซอนั้นอนุญาตให้เยี่ยมประมาณ1ชั่วโมงและตอนนี้การเยี่ยมก็เสร็จสิ้นแล้วทั้งหมดก็เดินทางกลับโรงแรมที่พักแล้วครับคุณอรการคุณพิภู
ครับ
ค่ะคุณสันติวิธีคะสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของความชัดเจนความคืบหน้าของศาลในขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรใช่ไหมคะ
ยังไม่มีความคืบหน้าว่าศาลท่านจะ นัดฟังคำตัดสินคดีวันไหนและก็ในเรื่องการประกันตัวก็ยังไม่มีความชัดเจนเนื่องจากว่าวันนี้เปิดเป็นวันเปิดทำการวันแรก
ค่ะ
ครับ
จะมีแต่รายงานอ้างคำกล่าวของคนนั้นคนนี้แต่ยังไม่มีใครสามารถที่จะยืนยันความชัดเจนได้ว่าจะมีการตัดสินคดีวันไหนหรือว่าตอนนี้กำลังมีการไต่สวนใครอยู่บ้างซึ่งจากรายงานก่อนหน้านี้เราทราบเพียงว่าคุณจันทร์ศรีนาคซึ่งเป็นอัยการที่รับผิดชอบคดีนี้กำลังไต่สวนในทางลับเพื่อที่จะเอาผิดคนไทยอีกข้อหาหนึ่งคือจารกรรมข้อมูลทางทหารครับ
ครับ ครับคุณสันติวิธีครับมีโอกาสได้พบกับญาติของ7คนไทยที่ได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมหรือยังครับ
ญาติของ7คนไทยที่เดินทางเข้ามาเดินทางมาโดยรถตู้ติดฟิล์มค่อนข้างมืดครับเราพยายามที่จะมองเข้าไปในรถก็
ครับ
ไม่ก็พบว่ามีคนประมาณ6คนที่เป็นญาติของคนไทยเดินทางเข้ามาแต่ว่าไม่อยากจะให้สัมภาษณ์สื่อและก็ไม่อยากที่จะเป็นข่าวมากนัก
ครับ
จึง
ค่ะ
ไม่ได้ให้สอบถามหรือว่าให้ข้อมูลอะไรมากนักว่าได้พูดคุยอะไรกันบ้างคือหลังจากที่เยี่ยมเสร็จแล้วทางญาติของคนไทยทั้งหมดก็รีบเดินทางออกไปจากเรือนจำโดยที่เราพยายามที่จะขอสอบถามว่าเป็นยังไงได้เจอคุณวีระได้เจอคุณนฤมลได้เจอทุกคนแล้วเขาเป็นยังไงกันบ้างแต่ว่าทางกลุ่มญาติที่เข้าไปเยี่ยมนั้นไม่เปิดเผยรายละเอียดใดๆคือออก
ครับ
ค่ะค่ะ
มาแล้วก็ขับรถออกไปเลยครับ
คุณสันติวิธี
ครับ
ค่ะคุณสันติวิธีคะสื่อมวลชนที่น่ารวมไปถึงกลุ่มคนที่กัมพูชาเนี่ยเขายังเกาะติดสถานการณ์อยู่ไหมคะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วจำได้ว่าข่าว
ยัง
พื้นที่ข่าวเรากินพื้นที่เยอะมากเลย
ครับเป็นเช่นเดิมครับวันนี้ตั้งแต่เช้าครับเราไปที่ศาลกรุงพนมเปญก็เจอสื่อมวลชนทั้งไทยกัมพูชาโดยเฉพาะกัมพูชาก็ไปรออยู่ที่นั่นจำนวนมากพอมาที่เรือนจำเปรยซอซึ่งเป็นจุดที่ญาติของคนไทยจะมาเยี่ยมคนไทยที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำสื่อมวลชนจำนวนมากยังให้ความสนใจที่จะรอมาติดตามข่าวนี้อยู่ครับ
ครับ ครับแล้วล่าสุดเรื่องที่สื่อเขมรเปิดเผยว่ามีชาวบ้านถูกทหารไทยยิงเสียชีวิตเรื่องนี้ ที่นั่นมีการนำเสนอข่าวอย่างไรบ้างครับ
เรื่องนี้มีการนำเสนอข่าวมาตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วครับว่าบริเวณพื้นที่ชายแดนจังหวัดบันเตียเมนเจยเนี่ย
ครับ
มีกรณีที่คนกัมพูชาเข้าไปรับจ้างขนไม้และก็ถูกทหารไทยที่บริเวณบันเตียเมนเจยตรงข้ามชายแดนนะครับคือด้านตรงข้ามจังหวัดบุรีรัมย์ยิงแล้วก็มีคนกัมพูชาเสียชีวิต1คนบาดเจ็บ1คนและก็สูญหายอีก1คน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งรัศมีที่ลงข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นหนังสือพิมพ์2ฉบับหัวสีของกัมพูชาที่เป็นหนังสือพิมพ์ชื่อดังที่นี่ครับ
ค่ะ
คือลงยืนยันเลยว่าถูกยิงเสียชีวิตโดยทหารไทยใช่ไหมครับ
ตามข่าวนี่ก็คือลงอย่างนี้ครับว่าถูกยิงเสียชีวิตโดยทหารไทยครับ
ครับ
ค่ะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะในบรรดาสื่อที่มาที่ศาลนะคะ
ครับคือเรื่องนี้สื่อมวลชนที่กัมพูชาได้พูดคุยกันตั้งแต่วัน2วันที่แล้วครับคือมีการพูดคุยสอบถามกับเราทางเรื่องนี้คือเราเป็นสื่อไทยที่อยู่ที่นี่ทางสื่อมวลชนที่นี่ก็ถามว่าตกลงที่เรื่องมันเป็นยังไงที่ มีข่าวว่ามีการยิงกันที่ชายแดนด้านจังหวัดบุรีรัมย์กับบันเตียเมนเจยเนี่ยมันเป็นยังไงทางฝั่งไทยออกข่าวยังไงฟังเพราะว่าทางฝั่งนี้เขายืนยันว่าทหารไทยเป็นคนยิงนะครับ
ครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของทางการกัมพูชาเองล่ะคะมีการออกมายืนยันในเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
ทางการกัมพูชายังไม่มีใครที่สอบถามเป็นอย่างทางการว่าในเรื่องกรณีชายแดนที่ด้านบันเตียเมนเจยกับบุรีรัมย์นี้มีการ ยิงกันทางการกัมพูชายืนยันยังไงแต่ว่ามีแต่ทางองค์กรสิทธิมนุษยชนที่นี่ฮะที่ยืนยันว่าเกิดเหตุเช่นนี้จริงครับ
ครับ ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณสันติวิธีนะคะ